สวัสดีครับ ผมนาย Noraphol Nuansawat นะครับ วันนี้ก็จะมาเข้าโปรแกรม Lab Arduino นะครับ ไปที่ block diagram ก่อนนะครับ while loop ก่อนนะครับ
ที่ใช้
แล้วเราก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ Create Control นะครับ เราจะสร้างปุ่ม Stop นะครับ หยิบ Delay Time ออกมานะครับ
ทำไป
Create Control นะครับ ขั้นต่อไปให้มาที่ Instrument Serial นะครับ
แกมา
แล้วก็มาวาง
แล้ว
นอก while loop นะครับ
ไม่มา
ให้เราคลิกขวา Create Control นะครับ
ผมไม่ทำงาน ติดมันเป็นสิบ ไม่เรียน
ให้ตรงกับ Arduino ของเรานะครับ มาที่ block diagram เหมือนเดิมนะครับ ผมจะโยงเส้น เข้ามาที่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องมีตัวดักจับนะครับ ดักค่า Instrument Serial นะครับ แล้วก็โยงเส้นนะครับ ต้องมีตัวอ่านค่านะครับ ตัว read นะครับ Instrument Serial แล้วก็ read วางนะครับ แล้วเราก็ต่อ เราโยงไปท้ายเลยนะครับ สร้างข้างนอกนะครับ ตัวปิดมานะครับ โค้ดแล้วก็วางไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็โยง ตรงนี้นะครับ พอร์ต ตัวสีน้ำเงินนะครับ คลิกขวาที่ Red Buffer นะครับ เลือก Create Indicator นะครับ ดูที่ Front Panel ก่อนนะครับ จัดอุปกรณ์นะครับ จัดเรียงให้เรียบร้อยนะครับ เรารันดูนะครับ เรื่องคอม 5 ตอนนี้อุณหภูมิ 73 นะครับ กด stop นะครับ ไปที่ block diagram นะครับ คลิกขวาไปที่ string ครับ แล้วก็ต่อเข้าไปนะครับ ม่วงต่อม่วงนะครับ มี output เยอะมากเลยนะครับ ใช้แค่ตัวเดียว คลิกขวานะครับ output 1 create indicator นะครับ เราจะได้ output ออกมานะครับ แล้วก็ที่ front panel นะครับ output 1 แล้วก็ย้ายมา เข้าไปที่ new thermometer เข้าไปนะครับ แล้วก็ขยายนะครับ ไปที่ block diagram นะครับ เอาต่อเทอร์โมมิเตอร์ก่อนนะครับ ต่อกับ output ตรงนี้นะครับ เราลอง run ดูนะครับ ขึ้น error นะครับ กด continue front panel นะครับ อุณหภูมิห้องนะครับ ต่อไปผมจะเอาไฟแช็กลนนะครับ ตอนนี้ไฟแช็กลนอยู่นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ ขึ้นมา 63 นะครับ ผมจะลนเพิ่มนะครับ ขึ้นมา 72 77 78 นะครับ อุณหภูมิก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือโค้ด Arduino นะครับ เป็น Max 6675 นะครับ ต่อคอม 5 นะครับผม